ฟังในฝัน ความเข้าใจขั้นการฟังเป็นการเข้าใจเรื่องราวของสิ่งที่กำลังปรากฏ แต่ยังไม่ได้รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะตามที่ได้ฟังจริงๆ ก็เหมือนกับการฟังในฝัน ซึ่งจะต้องฟังและฟังต่อไป โดยไม่ใช่ด้วยความหวังความต้องการ จนกว่าปัญญาจะเกิดรู้ตรงสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆ จึงจะเริ่มตื่นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็หลับต่อไปอีก จากการสนทนาพื้นฐานพระอภิธรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มสภ.
ถ้าฟังมานานนานมากแสนกับสงสัยไหมคะ สิ่งที่กำลังปรากฏเกิดดับอย่างท่านพระสารีบุตรได้ฟังท่านพระอัสสชิพูดถึงสิ่งที่กำลังมีในขณะนั้นแต่ถ้าไม่ได้สะสมความเข้าใจถูกแล้วแต่แต่ละท่านขณะนี้ก็จะรู้ด้วยตัวเองนะคะว่าสะสมความเข้าใจเรื่องราวแต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆนี่นะคะก็ยังไม่ปรากฏเหมือนยังไม่ตื่น ได้ฟังเหมือนฟังในฝันหรือกำลังหลับแล้วก็ได้ยินแต่ไม่ได้รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดจะชื่อว่าตื่นหรือ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมยังคงเป็นเราฟังธรรมะเหมือนเดิมยังเป็นเราเริ่มจะเข้าใจธรรมะแต่ว่าลักษณะของธรรมะจริงๆที่ปรากฏขณะนั้นไม่ได้รู้เฉพาะทีละอย่าง ไม่ได้ตื่นขึ้นมารู้แข็ง ขณะหนึ่งในสังสารวัฏแน่นอนเพราะแข็งปรากฏชอบก็เป็นขณะหนึ่งในสังสารวัฏถ้าจะเข้าใจคำว่าสังสารวัฏฏะก็คือการเกิดดับสืบต่อไม่มีระหว่างขั้นวนเวียนเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวได้กลิ่นเดี๋ยวลิ้มรสเดี๋ยวรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส จริงหรือเปล่า ก็คือฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าจะไปทำอะไร ที่ไหนไปคิดว่าจะรู้ยังไงก็นั่นคือคิดแต่ว่ามีสิ่งที่กำลังปรากฏแล้วก็ฟังเพื่อจะเข้าใจให้มั่นคงจริงๆนะคะว่าขณะนี้ธาตุรู้มีแน่ไม่ใช่มีแต่เฉพาะสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นเพราะธาตุรู้กำลังเห็น ธาตุรู้คือได้ยินมีแน่เพราะเสียงปรากฏเสียงปรากฏเมื่อไหร่ต้องมีธาตุที่กำลังได้ยินเสียงที่เป็นธาตุรู้เสียงนั้นไม่ใช่เสียงอื่นในขณะนั้นรู้ลักษณะของเสียงที่ปรากฏ ถ้าฟังแล้วเข้าใจนะคะก็จะรู้ว่ากำลังรู้เรื่องแต่ไม่ใช่เข้าใจลักษณะที่กำลังได้ยินหรือลักษณะของเสียงจนกว่านานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ปัจจัยสามารถจะค่อยๆเข้าใจขึ้นจนกระทั่งเป็นความเข้าใจที่ไม่สงสัย สามารถที่จะละคลายการยึดถือว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยค่ะก็คือการสะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกซึ่งถ้าชาตินี้ไม่มีนะคะจะไปเอาความเห็นถูกนั้นมาจากไหน เพราะฉะนั้นแต่ละชาติแต่ละชาติก็คือสะสมอะไรบ้างแล้วทุกอย่างก็ผ่านไป อะไรบ้างล่ะคะที่สะสมมาแต่ละขณะในชีวิตจริงๆที่ผ่านไปผ่านไป นี่ก็ทำให้สามารถที่จะค่อยๆเข้าใจธรรมะด้วยความละความยึดถือว่าเป็นตัวตนไม่ใช่ด้วยความต้องการว่าเมื่อไหร่เราจะรู้อย่างนี้นั่นก็คือไม่ได้เข้าใจธรรมะ